สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นสำหรับเช้าวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่สอสค่ะ จับมือกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร และบริษัท Great Wall Motor Manufacturing ประเทศไทยจำกัด ศึกษากระบวนการและพัฒนาต่อยอดการดัดแปลงเครื่องจักรกลการเกษตรจากยานยนต์ไฟฟ้า สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอสมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร บริษัท Great Wall Motor Manufacturing ประเทศไทยจำกัด ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOU เพื่อศึกษาเดินหน้าส่งเสริมศักยภาพ และการเรียนรู้ของเยาวชนไทย ศึกษากระบวนการดัดแปลงเครื่องจักรกลการเกษตรจากยานยนต์ไฟฟ้า เพื่อสร้างต้นแบบและนำไปใช้เป็นสื่อสำหรับการเรียนการสอน สร้างทักษะให้กับนักเรียนนักศึกษาอาชีวะ ในวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีทั่วประเทศ ให้มีความสอดคล้องกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน โดยมีคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธี นายไมเคิลฉง ผู้จัดการทั่วไป Great Wall Motor ประเทศไทย นายสุเทพแก่งสันเทีย เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรภานวีโภคายะอุดม อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร เป็นผู้ลงนามค่ะ ดรคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่า กระทรวงศึกษาธิการมีความยินดีที่จะสนับสนุนพัฒนา และเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับนักเรียนอาชีวศึกษา เพื่อผลิตกำลังคนที่มีความสามารถในการประดิษฐ์คิดค้นเชิงเทคโนโลยี ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นหัวจักรของอาชีวะในการสร้างสรรค์นวัตกรรมทางเทคโนโลยีที่เป็นประโยชน์ต่อการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในระยะยาวให้กับภาคการผลิตและบริการ โดยเฉพาะภาคอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าที่ปัจจุบันมีทิศทางการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ซึ่งภาครัฐให้ความสำคัญในการผลักดันให้ประเทศไทยเปลี่ยนผ่านสู่สังคมยานยนต์ไฟฟ้า และประเทศไทยมีศักยภาพที่ก้าวสู่ศูนย์กลางผลิตยานยนต์ไฟฟ้าแห่งอาเซียนได้
จากความร่วมมือวันนี้เนี่ยนะฮะจะทำให้ วิทยาลัยอาชีวะของเราสามารถที่จะเรียนรู้เรื่องไฟ รถไฟฟ้าหรือเครื่องกลไกทางการเกษตรด้วยไฟฟ้ามีความเจริญก้าวหน้าได้เรียนจากของจริง ได้ลงมือทำแล้วก็โดยเฉพาะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครนี้มีความก้าวหน้าไประดับหนึ่งแล้ว ในเบื้องต้นสำหรับของเมืองจีนนี้เขามีพัฒนาอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นความรู้ของเด็กของเราต่อจากนี้ไป ก็จะมีการเรียนรู้ที่พัฒนาก้าวกระโดด มากยิ่งขึ้นค่ะ ดีใจมาก ที่ เอกชน ทั้งไทยและต่างประเทศ มาร่วมมือในการศึกษาพัฒนากำลังคน ของเราที่จะป้อนสู่ตลาดแรงงานในอนาคตที่มีคุณภาพแล้วทันสมัย ทั้งทางการเกษตรแล้วก็ทางด้านรถไฟฟ้า แต่ก็ฝากทุกคนไว้ว่า เมื่อเราสนใจเราพัฒนาเราเรียนรู้เรื่องรถไฟฟ้าแล้วอยากให้เรียนเพิ่มทำวิจัยเพิ่มคือ แบตเตอรี่ ที่จะใช้เป็นแรงขับเคลื่อนเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่ ถ้าเราสามารถที่จะพัฒนาไปพร้อมๆเป็นความร่วมมือที่น่าประทับใจ แล้วก็เป็นรูปธรรม เป็นต้นแบบ เป็นการสร้างกำลังคนที่อาจจะเรียกว่า เป็นต้นแบบของประเทศในภาคนี้เลยก็ได้ เราอยากจะเป็นฮับที่เป็นศูนย์การศึกษาพัฒนาการศึกษาทางด้านนี้ นะคะ
ทางด้านดรสุเทพแก่งสันเทียเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่าความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครและบริษัทเกรทวอลมอเตอร์ในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาทักษะทางวิชาชีพของนักเรียนระดับอาชีวศึกษาในโครงการวิทยาลัยเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์ทั้งสามแห่งที่อยู่ภายใต้ความดูแลของสอสพร้อมกับช่วยยกระดับการเรียนการสอนขึ้นไปอีกขั้นผ่านการฝึกฝนและสร้างเสริมประสบการณ์จริงเพื่อผลิตบุคลากรคุณภาพเข้าสู่ตลาดแรงงานสำหรับขับเคลื่อนอุตสาหกรรมใหม่ให้กับประเทศไทย โดยสอสจะช่วยประสานงานกับสถานศึกษาที่เกี่ยวข้องพร้อมทั้งให้คำแนะนำและข้อมูลสำหรับการพัฒนาต้นแบบชุดฝึกยานยนต์สมัยใหม่และการประยุกต์ดัดแปลงต้นกำลังและแหล่งพลังงานจากมอเตอร์และแบตเตอรี่จากยานยนต์ไฟฟ้าตลอดจนร่วมติดตามประเมินผลและปรับปรุงการประสานงานความร่วมมือให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
ที่มาร่วมในพิธีสำคัญในวันนี้ สืบตรีท่านดรคุณหญิงการยาสกุลพนิช
ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ด้วยสภาวะของ พลังงานเชื้อเพลิงโดยเฉพาะน้ำมันราคาสูงขึ้นนะครับและประกอบกับรัฐบาลเองก็สนับสนุนในเรื่องของอุตสาหกรรมใหม่โดยเฉพาะในกลุ่มของ S-Curve New S-Curve ซึ่งมีกลุ่มของ ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับกระบวนการในเรื่องของการพัฒนาประเทศด้วยนะครับดังนั้นในในการที่ปรับตัวเพื่อจะผลิตและพัฒนากำลังคนของอาชีวะจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้อง มีการปรับตัวเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลนะครับ ท่านคุณหญิงเองท่านก็ได้มอบนโยบายว่าทำอย่างไรที่จะพัฒนาในส่วนของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนะครับที่จะต้องใช้เทคโนโลยีเข้าไปในเรื่องของการบริหารจัดการจริงๆแล้วในส่วนของยานยนต์ เครื่องจักรกลที่ใช้ในในส่วนของวิทยาลัยเกษตรนอกเหนือจากในส่วนของเครื่องจักรกลขนาดใหญ่ที่เอามาใช้แล้วนะเรายังมี ยานยนต์ที่ที่ใช้ในการเกษตรอีกอีกมากมายอย่างเช่นในเรื่องของรถบรรทุกในเรื่องของรถ ขนส่งสินค้าทางการเกษตรต่างๆเนี่ยเข้าเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการดำเนินการมากมายนะครับประกอบกับเรามี โรงเรียนสถานศึกษาซึ่งเป็นวิทยาลัยฐานวิทยาศาสตร์ซึ่งเราเน้นที่จะผลิตและพัฒนากำลังคนกลุ่มนี้ให้เป็นนวัตกรก็คือเมื่อเขาสำเร็จการศึกษาเขาจะต้องเป็นผู้ผลิตนวัตกรรมโดยเฉพาะในในส่วนของเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเข้ามาดังนั้นจึงถือว่า เป็นการตอบสนองในเรื่องของวัตถุประสงค์การผลิตและพัฒนากำลังคนของอาชีวะได้อย่างดียิ่งนะครับ ประกอบกับได้ในส่วนของ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครซึ่งมีองค์ความรู้เข้ามาเติมเต็มในในเรื่องของการ พัฒนาออกแบบ ในเรื่องของการพัฒนาต้นแบบในเรื่องของการจัดการศึกษายิ่ง ยิ่งทำให้องค์ความรู้เนี่ยแน่นขึ้นสมบูรณ์ขึ้นนะครับได้บริษัทในส่วน Gas Wall Motor สนับสนุนนะครับเรื่องของ องค์ความรู้เรื่องของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเข้ามาก็ผมผมเชื่อว่า เราจะพัฒนาต่อยอดในเรื่องของการผลิตและพัฒนากำลังคนในในด้านยานยนต์ไฟฟ้าในอนาคตเนี่ยได้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับจากความร่วมมือที่เราดำเนินการในในครั้งนี้นะครับ